ราคากลางยางพาราวันนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นทุกชนิดนะคะ ทั้ง สี่ ชนิดเลย สูงสุดเลยก็คือ สอง บาทเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สิบหก มกราคมนี้นะคะ ก็คือวันนี้นั่นเองอยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบ บาทนั่นเองค่ะ ปรับเพิ่มมาจากเมื่อวานนี้นะคะ แปดสิบ สตางค์ค่ะ ส่วนราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางวันนี้ ห้าสิบแปด บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ จากเมื่อวาน สอง บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลางวันนี้อยู่ที่ หกสิบสอง บาท หกสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนี้ สอง บาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และสุดท้ายเลยก็คือยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางวันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน สี่สิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สำหรับวันนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ยางทั้ง สี่ ชนิดไม่ว่าจะเป็นน้ำยางสด ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ยางก้อนถ้วยนะคะ ทั้ง สี่ ชนิดเลย ราคาปรับเพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับราคากลางย้ำอีกทีนะคะว่า แอดแจ้งราคากลางของยางพารานะคะ ส่วนราคาท้องถิ่นสำหรับการรับซื้อยางหน้าโรงงานนะคะ จะราคาเท่าไหร่ ยางชนิดไหนบ้าง ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราแต่ละพื้นที่สามารถแจ้งเข้ามาได้ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะว่าที่ไหนยางราคาเท่าไหร่กันบ้าง เพื่อที่จะมีการแชร์ข้อมูลให้เกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ได้รับข้อมูลกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ